และตอนนี้เรามาอยู่กันที่นี่เลยครับ ตลาดหน้าอำเภอพิชัยนะครับ เรามาลองอันนี้นะมีสาวๆบอกไม่เคยกินนะ นั่นก็คือเรียกว่าหมี่พันนะครับ อ่าข้าวแคบอ่าข้าวแคบนะจะเรียกว่าหมี่พันนะนั่นคือ
เอาอีกว่า
อ่า
ผมจ่ายถ้า
เดี๋ยวมาลองกันนะ รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวสาวๆยังไม่เคยลองฮะอ่ะพี่ฟ้าเดี๋ยว
เอาอีกดิเดี๋ยวผมจ่าย
โอ้โห ดึงออกยากด้วยอ่ะพี่ฟ้านะมาใกล้ๆ ลองแล้วก็บอกว่ารสชาติเป็นอย่างไร คือความอร่อยมันจะมันมันจะมาจากผิวนะจากตัวในหนังอะถ่ายไม่ไม่ถ่ายดี
แล้วถ่ายแบบเนียนเลย
ไงอร่อยไหมอร่อยไหมรสชาติอ่ะ
อืมผัดหมี่
ไม่เคยกินเหรอ
ก็คือเอาข้าวแคบอะมามามาพันกับหมี่อีกทีหนึ่งเอาหมี่
ตอนแรก เขาเรียกคอปแคปเหรอ
อ่าข้าวแคบอะไรเงี้ย
เรานึกว่าทองม้วนสด
เออใช่
ตอนแรกอ่ะ
แต่
อืม
พี่พี่ชอบนะ
มันจะมีความหวานนะ อืม
เปรี้ยวๆหวานๆก็คือ
นะ
ได้
อร่อยอยู่นะ
อืม
เป็นของกินเล่น
ขอหนึ่งคำขอหนึ่งคำเน้นๆ
อืมนะ
ตัวเองอะตัวเองขอหนึ่งคำเน้นๆ
อืม
อูมามิ
ผมมาเนี่ย
อร่อย
นะ
อืม
ก็มีอยู่ร้านหนึ่งที่ขายนะร้านอยู่ตรงนู้น
ไม่เคยเห็น
ติดคอ
น่า น่าเอาไปทำ
อยากกินน้ำละ
ที่กรุงเทพอ่ะ
ใช่ไหมทำขาย
อืมไม่เคยเห็น
เนี่ย อันนี้คือนี่พาเด็ก พาเด็กกรุงเทพมากินนะเด็กกรุงเทพบอกไม่เคยกิน
ไม่เคยกินจริง
ใช่ไม่เคยเห็น
ที่กรุงเทพไม่มีกิน
กรุงเทพไม่มี
มันไม่มีหรอกแบบเนี้ย
ใช่ไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม
ไม่มี
อืมไม่มีไม่มี
อืม
ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วที่ที่อะไรนะ
เมี่ยง
เมี่ยงอ่ะเมี่ยงที่ใบชาหมักอ่ะ
<laughs>
เออพี่ก็ไม่เคยกิน
อืม ใช่
เพิ่งเคยเห็นที่นี่ที่แรก
อืม เนี่ย นะขอบกับอันนี้ก็หลายๆคนนะ
อร่อย
แต่อันนี้
เคยเห็นแล้ว แต่ว่าบางคนก็ไม่เคยกินนะครับบางคนก็ไม่เคยกินก็
แต่แต่เส้นหมี่อะอร่อย
ลองมาซื้อกัน อืม ลองมาซื้อกันก็
ได้ที่อุตรดิตถ์
อ่าพี่ชายอุตรดิตถ์นะครับ ก็มีอยู่ร้านหนึ่งอันนี้คือห่อหนึ่งยี่สิบบาทนะตกชิ้นละห้าบาท ถือว่าไม่แพงนะ เพราะว่าอร่อยนะ รสชาติมันเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะ
ข้างตัวอะไร
ใครอยากมาลองเจอกันที่ตลาดหน้าอำเภอพิชัยนะครับ
ฟิล
ลากันไปกับคลิปนี้แล้วกัน บ๊ายบาย เต็ม